สวัสดี เราชื่อเมย์ หรือที่ทุกคนเรียกว่า Mayy R แต่ก่อนอะชอบแต่งหน้าแล้วก็เคยเป็น beauty blogger ไม่ต้องแนะนำตัวไกลขนาดนั้นทุกคน คือคลิปนี้แค่จะมารีวิวชีวิตตัวเองในปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วก็รีวิวของดีของเด็ดประจำปีกันจ้า ไปดูกัน ปีนี้ก็ยังเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือโควิดยังไม่ไปไหนจ้า ดิฉันได้อยู่แต่ที่ขอนแก่นนะทุกคนอยู่กับครอบครัวเยอะมากก็ถือว่าดีแต่ก็นี่เชาๆบ้างนิดนึงนะคะ เพราะว่าไม่ได้ไปไหนเลย ในฝั่งของครอบครัวนะคะ ก็พร้อมหน้าพร้อมตาค่ะ เจอกันบ่อยขึ้นเพราะว่าไม่มีที่ไปแล้วนะคะ กินข้าวกันบ่อยมาก แล้วก็คุณพ่อคุณแม่แข็งแรงดีค่ะ อาจจะมีบ้างที่เออนอนไม่หลับตามประสาคนแก่ หรือเปล่า ส่วนความรักก็เอามีหวานใจมีผู้บ่าวแล้วเด้อจ้า ก็แฮปปี้ดีนะคะทุกคนทำงานด้วยกันแล้วก็เออเหนื่อยนิดนึง ต้นปีที่แล้วมีปณิธานอันแน่วแน่เป้าหมายหลักคือลดหุ่นดูแลสุขภาพตัดภาพมาทำได้จริงแค่เออสองวัน มาในส่วนของการเปิดคาเฟ่นะคะ ที่คิดภาพไว้ว่าเออเราเปิดสวยๆเดินเข้าใสๆชิลๆนะคะ โอ้โห ตัดภาพมาเข้าร้านทุกวันเลยค่ะทุกคน คือแบบเข้าทุกวันจริงๆ เข้าไปทำงานแล้วแบบทำงานหนักมาก คือเปลี่ยน display ร้านอะไรงานแรงงงแรงงาน ชงน้ำทำเค้กรับออเดอร์ส่งออเดอร์ทำหมดทุกอย่าง แล้วก็ทำเมนูใหม่ทุกๆสามเดือนด้วยนะคะ ก็คือเป็นปีที่แบบไม่ได้หยุดเลยนะคะ ทำของที่ร้านเยอะมากๆจริงๆนะคะ พ่อแม่ว่าเจอหน้าบ่อยแล้ว หมอนวดเจอหน้าดิฉันบ่อยยิ่งกว่า เพราะว่าเป็นไปทุกอย่างนะทุกคนปวดหัวปวดหลังปวดไมเกรนปวดเท้าปวดอะไร คือเป็นเยอะมากจริงๆ และในส่วนของเค้กก็คือทำเยอะมากๆนะคะ คือทุกคนทำเค้กมันแบบมันเหนื่อยมากๆเลยอะ แล้วปีนี้ไม่ทำเยอะมาก ทำไปแบบหลายร้อยก้อนเลยอะ แต่ก็มันก็แฮปปี้อะ คือมัน enjoy ไปด้วยไง แล้วก็มันอดไม่ได้ที่จะไม่ทำอะทุกคน คือมันก็สนุกเวลาได้ทำ แต่กลับบ้านมาก็คือปวดหลัง ปวดแขน ปวดขา เป็นไปหมดนะคะ ปีนี้ก็คือสุขภาพร่างกายก็ ก็ไปไวอยู่ไหมว่า เพราะว่ามีอาการปวดหลังเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็ปวดขาอยู่ตลอดเวลา นี่พูดปวดหลังปวดขาบ่อยมาก เพราะว่า เพราะว่าเป็นทุกวันเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของร้านนี่คือบางวันก็รับบทแบบบาริสต้าสาวนะคะ ก็เข้าไปช่วยทำน้ำทำอะไร เพราะว่ามันจะมีช่วงที่คนเยอะ แล้วพนักงานก็ไม่พอเนี่ยฉันก็ต้องไปรับบทเป็นหนึ่งในพนักงานนะคะ ก็ประมาณนั้น อื่นๆในร้านก็ยังต้องมีพัฒนาเรื่อยๆนะคะ มีทำ product ในร้านนะ มีทำแก้ว tumbler นะคะ มีทำแมสต่างๆ ซึ่งก็ก็ทำ product มาใหม่ๆเรื่อยๆ นี่ก็กำลังจะมีกาแฟ drip นะคะ ที่สามารถซื้อแล้วก็เอากลับไป drip เองที่บ้านได้เลย ในส่วนของการเดินทางนะคะ ก็มีได้ติดปีกบินนิดๆหน่อยๆนะคะ ได้เที่ยวในไทยไปก่อนนะคะ เพราะว่าโควิดยังไม่ได้หายนะทุกคน ก็มีเข้าป่าเข้าแคมป์นะคะ มีไปทะเลนะจ๊ะ สวยๆ ใสๆ เออ ก็ไม่ได้ใสเท่าไหร่นะคะ หมายถึงน้ำทะเล เพราะว่าอันนี้ตกหมึกไม่ได้เลยนะคะ เมาเรือ ไปเชียงใหม่เจ้า ก็คือไปทัวร์คาเฟ่เยอะมากๆนะคะทุกคน สนุกมากๆ เออ จริงๆ ชีวิตโดยรวมก็ประมาณนี้นะคะทุกคนต่อไปเนี่ยเราจะมาเข้าสู่ของที่ใช้แล้วชอบประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด กันจ้า ก่อนอื่นเลยโอเคหวีผมก่อนนะคะ ทุกคนเรื่องราวคือผมมียาวมากแล้ว ยาวมากไหมอะคือยาวเร็วมากแล้วกัน แล้วก็ไม่รู้ว่าจะตัดดีไหมทุกคนบอกได้นะว่าจะตัดดีหรือเปล่า ในส่วนของของที่จะเอามาเป็น favorite ประจำปีคิดหนักมาก เพราะว่าไม่รู้ว่าจะเอาอะไรมาดีเริ่มที่นี่เลยแล้วกัน เออสเปรย์ฉีดน้องเต่านะคะ นี่คือโฟคัลโฟคันยังอ่านไม่ถูกจนถึงวันนี้นะคะ ก็เอาไว้ฉีดที่จักรแลนี่แหละ เอาไว้ระงับกลิ่นกาย คือมันดีตรงที่แบบว่าก่อนหน้านี้เมย์ใช้แบบทาครีมไง แล้วมันก็เลอะมือ แล้วอันนี้ก็คือแบบฉีดๆไม่เลอะ แล้วก็ระงับกลิ่นได้ดีมาก ต่อไปนะคะเป็นลิปมันนะคะ อันนี้เป็นเอออะไรเนี่ยชิเซโดนะคะโมลิป งงมากตอนถ่ายนึกว่าหันหัวถูกทางแล้วนะทำไมมันกลับหัวอย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นลิปมันปกติเลยนะคะ ไม่มีอะไร รักษาความชุ่มชื้นได้ดี แล้วก็อ่อนโยนดี ซื้อนานแล้วไม่แน่ใจหมดอายุยังแต่ก็ยังใช้อยู่ดีมาก ถัดมานะคะเป็นบำรุงปากเช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าอันนี้มีสีด้วยเป็นของ แม็ก Glow Pay นะคะ เมย์มีหลายสีมากอันนี้จริงๆก็คือใช้สีไหนก็ได้เลยนี่หยิบสีแดงมาเพราะว่าทาแล้วมันจะแบบเออ feel อะไรว่าปากสุขภาพดีนะคะ ไว้ทาตอนกลางวัน ปากก็จะชุ่มชื้นแล้วก็มีสีดูไม่ป่วยเกินไป ทาแล้วก็ซับออกไม่รู้ทาทำไมนะคะ ถัดไปนะคะเป็นกันแดดนะคะ ปีนี้ทั้งปีทากันแดดเยอะมาก เพราะว่าไม่มีเวลาแต่งหน้าหรือทำอย่างอื่นนะคะ ทากันแดดรัวๆค่ะ มาเริ่มที่ตัวนี้เลยค่ะ นี่เป็น Kindness นะคะ นี่ดี ดีแบบดีมากจริง คือเป็นกันแดดนี่แหละ เอส พี เอฟ ห้าสิบ ต่างๆ ครบถ้วน แล้วก็มันเป็นเนื้อสีขาวทาแล้วมันแบบมันซึมเข้าผิวเลยทุกคน คือเขาทำกันแดดได้ดีมากๆจริงๆ คือแบบทาแล้วมันอืมสบายโอเค สบายมาก สบายผิวจริงๆนะคะทุกคน แล้วมันก็ซึมแต่งหน้าต่อได้ ซึ่งเราไม่ได้แต่งก็เลยใช้เป็นนี่ฮะ กันแดดอีกทีหนึ่งก็คือเป็น ซี ซี กับ กับอันนึงก็ ซี ซี เหมือนกันอะอืมเริ่มที่ Snail White แล้วกันเนาะ Snail White นี่ก็คือเป็น ซี ซี กันแดด คือก่อนหน้าตัว Kindness โอเค หล่น ก่อนหน้าตัว Kindness ก็คือเมย์ใช้ตัว ซี ซี Snail White มาแทบจะแบบทั้งปีนะคะ คือมันเป็นเนื้อแบบสีเนื้อเนื้อ แล้วก็จะใช้ผสมกับ แม็ก ตัวนี้เป็นเอ่อ Radiance นะคะ ตัวนี้ก็เป็น ซี ซี เหมือนกัน ทารวมกันไปเลย เนื่องจากรับบทเป็น ซี ซี ดิฉันก็ทารวมกันด้วยความรีบนะคะ ทาไปก็ได้ผิวอย่างนี้เลย สวยใสแบบว่าออกจากบ้านได้ ยัง ยังไม่ได้ แต่งหน้าต่อก่อน เติมแก้มสักหน่อยแล้วกันเนอะทุกคน จริงๆจะบอกว่านี่เป็นบรัชที่เมย์ชอบมากนะคะ เป็นของ Paul and Joe โอเค ก็คือเมย์ใช้บ่อยมาก คือใช้ทั้งปีจนมันแห้งแล้วมันก็หลุดออกมานะคะ คือเขาเป็นบรัชครีมแบบเนื้อมูสที่สีสวยเป็นธรรมชาติเกลี่ยง่าย ทาแล้วแบบอุ้ยน่ารัก คือแบบอืมดูตะมุตะมิอืมมันน่ารักอะทุกคน คือดีมากใช้ทั้งปีจริง มาดูแป้งผสมรองพื้นนะคะ ปีนี้ต้องยกให้ Maybelline Super Stay เลย เนื่องจากว่าใช้จนแบบว่าเป็นรูตรงกลางแล้วนะคะ บางวันคืบอกคืมใจอยากหน้าเนียน ผิวเรียบสวยก็ ก็เป็นตัวนี้แหละง่ายดีนะคะ ใช้กับแปรงของเอ่อลาแมนะคะ คือแปรงใหญ่มากทุกคน คือทาแป๊บเดียวแบบว่าทั่วหน้าแล้วนะคะ เหมาะกับวันที่รีบๆ ซึ่งรีบทุกวันนะคะ ก็เลยใช้เวลาแต่งหน้าน้อยมาก ซึ่งมันตอบโจทย์มากสองตัวนี้ แป้งอีกตัวหนึ่งที่ชอบมากปีนี้นะคะ ใช้บ่อยมากนะคะ คือ Hourglass ค่ะ คือโอเค ตลับมันเยินๆนิดนึงนะคะ เช็ดแล้วก็ยังเยินเหมือนเดิมนะคะ อันนี้เนี่ยคือสีเนี่ยเป็นสี Diffuse Light นะคะ อ่านแทบจะไม่ออกนะ เช็ดแล้วก็ได้เท่านี้นะคะทุกคน คือเขาเป็นเหมือนแบบว่า finishing powder คือแตะแบบบริเวณที่โซนต่างๆ ทำให้หน้ามันดูแบบพุ่ง pop up ดูสดใส ดูพักผ่อนเต็มอิ่ม ดีมาต่อกันที่ powder brush นะคะ อันนี้เป็นของ แม็ก ที่ทำร่วมกับ ลิซ่านะคะ สีสวยมากทุกคนเป็นสีชมพูผู้ดี สีชมพูกำลังจะนูดกำลังจะตุ่นกำลังจะพีชกำลังจะกำลังจะไปไหนไม่รู้แต่ว่ามันสวยอะ่ะ คือแบบเป็นสีที่ทาแล้วแบบดูใสๆเป็นธรรมชาติ ดูเป็นคนผิวสุขภาพดี แต่ก็ยังดีไม่พอเพราะว่าดิฉันชอบใช้หลายตัวนะคะ อีกตัวนึงที่ชอบมากๆทุกคนนี่คือของ Chanel นะคะ สีอ่ะก็คือสีเออเลือกอ่านได้เลยค่ะมีเบอร์ อันนี้นะคะคือสีมันจะแบบว่าอ่ะเข้มขึ้นมาหน่อยนะคะ เป็นชมพูสดใสขึ้นออกส้มๆ อันเนี้ยทาแล้วก็ดูเออ สุขภาพดียิ่งกว่า คือแบบเติมเข้าไปอีกให้มันแบบว่าสดใสยิ่งขึ้น ไม่แน่ใจใส่อารมณ์ทำไม ต่อที่เขียนคิ้วโลดจ้า อันนี้ก็คืออันดีอันเดิมจำแทบไม่ได้แล้วนะคะ เหมือนเดิมค่ะทุกคน Brow It by น้องฉัดนะคะ ใช้มาเออไม่รู้ปีที่เท่าไหร่แล้วนะคะ ตลับเดิมเลยนะคะ ก็คือมันใช้ง่ายสีสวยนี่เป็นสี dark brown นะคะ ก็อาศัยจังหวะแบบทาทาเร็วๆ แล้วก็สวยเลยเป็นธรรมชาติ งงดีจริง มาต่อกันที่ไฮไลท์นะคะ อันนี้ก็คือเป็นของ แม็ก นะคะ เช่นเดียวกันคือสีเป็นสีแชมเปญนะคะ สวยมาก อันนี้คือชื่อสีว่า Ice Apricot นะคะ ไม่เอาไว้ทานี่แหละ ตาม T-zone ใต้ตาต่างๆนะคะ สร้าง dolly eye เหมือนนอนมาเต็มอิ่ม ซึ่งก็ทำได้ดีสวยมาก มาที่ makeup ชิ้นสุดท้ายแล้วนะคะ ขาดลิปไปไม่ได้เลยนะคะ เริ่มที่ตัวนี้ค่ะ อันนี้เป็นของ Eclipse นะคะ รุ่น Barbie นะคะ สีแบบชวนตกใจนิดนึงนะทุกคน เป็นสีส้มแบบแป๊ดมาก แบบส้มแบบตะโกนว่านี่คือสีส้มนะจ๊ะ ก็ไม่ต้องกลัวนะคะ ทาเป็น base ไปก่อนนะคะ ทำให้ปากเราอะมีสีสันมากขึ้น เพราะว่าเดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะใช้ลิปตัวนี้ค่ะ แม็ก ค่ะ อันนี้เป็นลิป Tensity นะคะ ก็คือเป็นลิปแบบครีมนี่แหละ สีเนี่ยเป็นสีแบบตุ่นๆนะคะ น้ำตาลนิดนึง ตัวนี้จะมาเบรกทุกอย่างให้เข้าที่เข้าทางเองนะคะ แต่ก็สีจะยังสดอยู่นะคะ ก็เลยต้องซับออกอยู่นะคะ เป็นลิปครีมก็โอเค ซับประมาณหนึ่งเลยนะคะ สีก็จะค่อยๆหลุดติดมานะคะ แล้วเราจึงจะค่อยกลับมาเป็นสาววัยใสกันด้วย L'Oreal ตัวนี้นะคะ อันนี้เป็นลิป cushion นะทุกคน ซึ่งพยายามหาชื่อรุ่นแล้วก็อ่านไม่ออกเพราะเป็นภาษาญี่ปุ่นนะคะ ก็เป็นลิป cushion มีมานานแล้วนะคะ นานมากไม่รู้ยังขายอยู่หรือเปล่าทุกวันนี้นะคะ ตรงปลายเขาจะเป็นหัวฟองน้ำแบบนี้ แต่สีเนี้ยสวยมาก คือเป็นสีส้มๆนะทุกคน ทาแล้วปากจะแบบเบลอๆ นวลๆ เหมือนใส่ฟิลเตอร์ตลอดเวลา แล้วดูสีทุกอย่างจะกลับมาเป็นสภาพแบบปาก nude nude ใสๆ ที่สำคัญคือมันไม่ติดแมสอะคือถ้าทาคือมันแบบมันแห้งติดไปเลย เพราะว่ามันเป็นเนื้อแบบแป้งๆ เป็น powder นะคะ สวยมากทุกคน และนี่นะคะก็จะเป็นลุคที่ได้หลังจากใช้เครื่องสำอางที่เป็น Favorite of สองพันยี่สิบเอ็ด ของเมย์นะคะ ก็จะเป็นลุคใสๆเดิมๆนะทุกคนแต่งหน้าเบาบางมาก นี่คือถือว่าแต่งหนักมากๆแล้วนะคะ ได้ลุคประมาณนี้ก็พร้อมไปร้านไปทำงานแล้วค่ะ แต่ว่าเออสภาพความเป็นจริงนะคะดิฉันไม่ได้ปล่อยผมสยายแบบนี้นะคะ ม้วนผมค่ะเพื่อความสะดวกในการทำงานนะคะ ก็คือกลับมาเป็นยายป้าเหมือนเดิมนะคะหนีบผมไว้ข้างหลังหรือบางวันก็มัดนะคะ ก็มัดผมทั้งปีไปเลยนะจ๊ะ เพราะว่าผมยาวแล้วนะคะ อ๋อ มีอีกอย่างหนึ่งนะคะ ทุกคนที่ชอบมากแล้วก็ใช้ทั้งปีนั่นก็คือ Apple Watch นะคะ คือที่เมย์ใช้อ่ะมันเป็นแบบหน้าปัดไซส์เล็กอ่ะ คือเมย์ก็ไม่รู้ขนาดนะคะ เพราะว่าพี่ดิกซื้อมาให้นะคะ หลักๆก็คือโอเค ใช้อะไรไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ ไม่ค่อยได้ใช้อะไรเลยนะคะ นอกจากเอาไว้ดูเวลานะคะ ดี เพราะว่าเออดูเวลาได้ง่ายดีเหรอ ใช่ มีหน้าปัดให้เลือกหลายอย่าง แล้วก็เอาไว้คุยโทรศัพท์นะจ๊ะ เพราะว่าดิฉันทำงานไปนู่นนี่นั่นไป แล้วก็มีคนโทรเข้าแบบอ่ะ บางทีก็ไม่ได้ยิน บางทีก็คุยไม่รู้เรื่องนะคะ แต่ดีสะดวกมาก เอ่อ favorite อื่นๆ ของปีนี้จริงๆแบบหายากมากทุกคน เพราะว่าเหมือนทำแต่งานแล้วไม่ได้โฟกัสกับสิ่งของเท่าไหร่นะ ก็เลยแบบว่าค่อนข้างเครียดและกังวลนะคะว่า เอ๊ะ favorite เรามันจะน้อยไปไหมนะ หรือมันจะดูไม่มีอะไรไหมนะ ก็เลย เออ งงๆอยู่ว่ายังไงดี อ่ะ นึกออกแล้ว ก็คือของกินแล้วกัน เครื่องดื่มกินทั้งปีจริงๆ คืออเมริกาโน่นะคะ เพราะว่าเมย์ต้องชิมกาแฟที่ร้านทุกวันนะคะ ไปร้านทุกวันแล้วก็กินทุกวัน คือรู้ตัวอีกทีนึงอ่ะ เมย์น่าจะแบบไม่รู้ติดกาแฟไปยังอ่ะ แต่ว่าต้องกินกาแฟทุกวัน ถ้าวันไหนไม่กินจะรู้สึกแบบง่วงๆ แบบเหนื่อยๆเพลียๆ ประมาณนี้ นึกออกแค่เนี้ย ขอนึกเพิ่มก่อนนะทุกคนว่ามีอะไรอีก กำลังคิดว่า คือ makeup มีน้อยไม่งั้นก็จะเป็นแบบ part ของใช้ในชีวิตประจำวันไหม ของแบบจิปาถะ สากกระเบือยันเรือรบอะไรอย่างเงี้ย ไปเริ่มกันเลยที่นี่ค่ะ ซีอิ๊วหวาน อายำ sweet soy อันนี้คือเด็ดจริง คือเมย์อะแบบทำอาหารเยอะมากนะคะ แล้วก็รู้ตัวเองแล้วว่าชอบซีอิ๊วหวานมาก เพราะว่าใส่ตลอด ใส่แทบจะทุกเมนู ไม่รู้จะคลั่งไคล้ซีอิ๊วหวานอะไรขนาดนี้ ลองมาก็คืออายำ soy sauce อร่อยสุดนะคะ ก็คือมันรสชาติดี แล้วก็หอม ต่อไปคือ black truffle puree นะคะ ก็คืออันนี้เป็น truffle เยอะๆข้างในอะ เอาไว้แบบทำสปาเกตตี้ ทาหน้าขนมปัง ทำนั่นทำนี่คือใส่อันเนี้ยหอมมาก ใครที่ชอบ truffle นะคะ แนะนำว่าลองแล้วแบบกระปุกใหญ่อย่างเงี้ย คิดว่าจะแพงใช่ไหมทุกคน ห้าร้อย บาทเท่านั้นที่แมคโครคุ้มเวอร์ ของต่อไปมางงๆนะคะ เป็นเต้าหู้ผสมเห็ดหอม อันเนี้ยอร่อยมาก คือดีต่อสุขภาพด้วย แต่จริงๆกินเพราะอร่อยนะคะ อันนี้คือแบบใส่หม้ออบลมร้อนแล้วก็อบได้เลย ใจเย็นนะคะ แกะซองนิดนึงนะคะ แล้วก็หั่นๆ มันจะเป็นแบบคล้ายๆหมูยอใช่ปะทุกคน แต่ว่าก็คือพออบมาแล้วอะมันจะพองฟูแล้วก็กรอบ เคยอบนานเกินไปจนแห้งแข็งเลยก็มีนะคะ แต่เนี้ยก็คือเอาเบาๆบางๆให้ข้างในมันยังพอแบบอุ๊ยละมุนละมุนเด้งๆนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้คือมันกรอบมาก เมย์เอาไว้ทำกินเวลาแบบดึกๆหิวๆ หรือแบบเอออยากจะ healthy อยากจะหาของกินเล่นตอนที่ดูหนังฟังเพลงอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นทางเลือกที่ดี แต่ก็มีทางเลือกที่ดีสำหรับคนปวดหลังเช่นเดียวกันค่ะ สิ่งนี้คือนวัตกรรมเออที่นวดหลังที่ดัดหลังอะไรก็ตามสั่งจากในเน็ตนะคะ ปรับระดับความสูงได้ สามสี่ ระดับนี่แหละ แต่ว่านอนลงไปแล้วแบบหลังมันจะสบายมากหายปวดเลย อันนี้คือ work มากแค่ประมาณแบบ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย บาทเท่านั้น ชาวปวดหลังอย่างเราๆต้องโดนฮะพูดเลยต่อมานะคะเป็นสเปรย์แอลกอฮอล์ค่ะ ปีนี้ทั้งปีฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์เยอะมากนะคะ อันนี้เป็นแบบขวดรองสเปรย์นะคะ ฉีดได้นานมากขวดใหญ่บิ๊กบึ้ม อันนี้ของซูเปอร์มัมนะคะ แต่ว่าจริงๆอ่ะซื้อขวดแบบนี้ตามในเน็ตก็ได้มีหมด คือละอองสเปรย์มันกระจายแบบทั่วถึงมากๆ แล้วก็ทำให้ฉีดล้างได้สะอาดมากๆนะคะ ต่อไปนะคะ อันนี้พีคจริง อันนี้คือที่ฉีดไว้ขจัดคราบเชื้อราในห้องน้ำ มันขจัดคราบราดำได้แบบหมดเกลี้ยงแบบพวกคราบฝังแน่นที่เป็นราดำที่ขัดยังไงก็ไม่ออกทุกคน คือนี้ฉีดฉีดฉีดไว้ ทิ้งไว้แป๊บหนึ่งแล้วก็ขาวเลย งง แล้วแบบราไม่กลับมาอีกเลย คือเมย์ชอบมากนะคะ ซื้อได้ที่โฮมโปรนะคะทุกคน ใครมีปัญหาห้องน้ำมีลงมีรานี่ก็คือใช้ตัวนี้เลย แต่ว่าคือกลิ่นมันก็แรงนะคะทุกคน ก็มันเป็นเคมีเนาะ ก็ระวังนิดนึงตอนใช้นะคะ สุดท้ายนะคะ แอปที่ดีที่สุดของปีนี้นะคะ ขอยกให้กับ Snow ค่ะ คือเป็นแอปที่ใช้มาตลอดทั้งปีจริงๆ ใช้มาหลายปีแล้วนะทุกคน เป็นแอปแต่งรูปเดียวที่เมย์ใช้อยู่ตอนนี้นะคะ เพราะว่ามันมีทั้งฟิลเตอร์ให้ครบนะคะ ฟิลเตอร์สีและฟิลเตอร์หน้าค่ะ ในส่วนของ makeup นะคะ เราก็สามารถแต่งแต้มสีสันบนใบหน้าได้นะคะ ในส่วนของสัดส่วนก็มีให้ได้ตุงเช่นเดียวกันนะคะ คือแบบดีมากจริง คือมันจบในแอปเดียวจริงๆนะคะ คือชอบชอบมาก Snow ยกให้เลยจบไปแล้วนะคะสำหรับ Best Product ของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ หวังว่าทุกคนคงจะสนุกสนานเพลิดเพลินกัน คือของมีไม่ได้เยอะมากนะคะ ก็คัดมาแล้วนะคะว่าดีจริงๆ หวังว่าทุกคนคงจะชอบถูกใจกันเนาะ ปีนี้ก็คงยังเป็นอีกปีหนึ่งที่ยากและก็เหนื่อยสำหรับใครๆหลายๆคนนะคะ รวมถึงเมย์เช่นเดียวกันนะ ก็หวังว่าเราจะผ่านมันไปด้วยกันนะคะทุกคน ก็ขอให้รักษาสุขภาพให้แข็งแรงนะคะ แล้วก็สวัสดีปีใหม่ย้อนหลังด้วยนะคะทุกคน หวังว่าปีนี้จะเป็นปีที่ดีของเรามั้งนะ ก็ขอให้ดีขึ้นแล้วกันเนาะ ส่วน best product ของทุกคนหรือ favorite ของทุกคนมีอะไรบ้างนะคะ ในปีที่ผ่านมาก็อย่าลืมเอามาแชร์กันได้นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ